มือขวาก่อนไหมผมสีแดงเพื่อแผ่เมตตาไปที่จอเรดาร์ โยมเราขับดาวตอนนี้เครื่องบินใกล้มรณภาพแล้วโยม พี่พาไปบิณฑบาต พี่พาไปบิณฑบาต
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตับตับใหม่นะ มาแล้วมาแล้ว
ใช่ กำลังดู Hello พี่วอนบิน
ไปเที่ยวกันไหม
โพสมาไหนครับโพสมาไหนโพสมาไหน
จะไปก็รีบไป ไปกัน
<laughs> สนใจเลย
สบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
จะโยกจะโยกแรงน้ำลายออกหมดแล้ว
เขาจะโยกกับแม่ทำไมอะ
ให้แม่อยู่เฉยๆพาโยกเองนะ
ตับไทยตับมั่วตับมั่วตับแตกตับหัวเอาแรงนะตับทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่ใหญ่น้องกินตับ
ตับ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  ตับ
เป้ด้วย
มันมัน
นี่เป้เลยแล้วเป้อะไรหรอก อย่าบอกนะว่าเป้ปากว่า พูดจากดาราด้วยแนวแนว ของพี่ชอบกินตับเด็กได้พี่ชอบให้เด็กกินตับได้กินตับมาตั้งแต่เด็กแค่แรกทางเด็กน้องเขาเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สมัครคนใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนข้างในต้องได้กินตับ ตับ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  ไปบวชกันไหม
<laughs> สนใจอะไรฮะ สนใจตับแล้วสนใจกล้อง ฮะ
หวาน หวานหวานหวาน
นิมนต์โยม
ขอบคุณครับ ฉันนกทุกที่เย้
<laughs> เอา
โยมนี่งามนะ
สาธุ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 
ดูนิ้วแล้วแม่
โอเค